กราบเรียนท่านเชื่อมต่อ ประเทศพม่า ลาว จีนตอนใต้ และจีนใน สอง มีการพัฒนาระบบโลจิสติกส์สำคัญ สถาบันการศึกษาในพื้นที่สนับสนุนการพัฒนา ของจังหวัดเชียงราย อาทิมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง มหาวิทยาลัยราชภัฏ
พลตรีประพัฒน์ พบสุวรรณ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองครับขออนุญาตเรียนสรุปสถานการณ์และการปฏิบัติที่สำคัญของ กองกำลังผาเมืองที่กรุณาทราบตรงนี้ครับ
ไปด้วยที่เรามีการทำเรื่อง one stop service ด้วยเหมือนกันนะครับ ตรงนี้อำนวยความสะดวกทางด้านนี้ นะครับ แล้วก็ฝากสั่งการไปที่กระทรวงเกษตรเรื่องของด่านที่จะเก็บกักโคที่อยู่ในพื้นที่ของเราเองด้วย ดีว่า หน่วยงานต่างๆที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนที่ยังมีความต้องการอยู่เนี่ยให้รีบมีการกระจาย ยุทโธปกรณ์เหล่านั้นออกไปโดยเร็วที่สุด นะครับ เรื่องของรถ โฟร์ wheel ก็สำคัญนะครับไม่ใช่รถกระบะธรรมดารถ โฟร์ wheel ก็สำคัญ นะครับ ไม่แน่ใจว่าขาดตรงนี้ด้วยหรือเปล่า จะได้ปกป้องชายแดนให้ดีขึ้น และถ้าเกิดมอง